อันนี้เขาเรียกอะไร X 200
FE
FE
FE Vivo
อันนี้เดี๋ยวลูกค้า
ตัวใหม่ใช่ไหม ใหม่ล่าสุด
ใช่ค่ะใหม่ล่าสุด
สั่งจองเพิ่งได้วันนี้นะคะ
เดี๋ยวลูกค้าใส่รหัสผ่านอีเมลที่เพิ่งสร้างใหม่เมื่อกี้นะคะ
แถมอะไรมั่งเจ้าขาเปิดให้แม่จ๋าดูหน่อย
อ๋อกดเสร็จสิ้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ระวังมือโดนโทรศัพท์
ใส่ผิดเหรอ
อ่ะเปิดแรงๆลูก อึ๊บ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  อันนี้แถมเคส 1 2 3 4แถมเคส4ตัวนะคะ แล้วก็พัดลมมินิ
มีเคสใส
อันนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้มีเคสนี้ด้วย
อ่า เป็นตัวที่มันติดหลังเครื่องอะค่ะลูกค้าที่หนูเคยบอกไว้ถ้าสมมติลูกค้าติดอันนี้พร้อมกับตัวนี้เวลาเครื่องมันตกน้ำมันจะทำให้เครื่องลอยขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันจะลอยขึ้นมา
เวลาเราไปเที่ยว ที่
ไปเที่ยว
ตกน้ำตรง
สถานที่
ค่อยเปลี่ยนเคสใช่ไหม
น้ำตก
ไม่ค่อยเปลี่ยนเคสโอ้มีเคส
อันนี้ก็หูฟัง
ได้เคสเยอะมากเลยอ๋อนี่คือมันอยู่ในกล่องเขา
ใช่ค่ะส่วนข้างล่างนี้มันจะมีฟิล์มติดกระจกหลังให้ตรงกล้องหลังให้นะคะแต่ว่า
power bank
อ๋อ
หนูไม่ค่อยแนะนำให้ติดเพราะว่าบางทีติดไปแล้วมันอาจจะทำให้กล้องมันเบลอ
ลำโพง
อ๋อ
ขอดูนี่ได้ไหม
มันเป็นกาวเนาะ กาวแล้วมันก็จะเป็น
ให้เคสเยอะมาก
นี่ฮัลโหลฮัลโหล
นี่ นี่มีอยู่รุ่นเดียวหรือเปล่าที่ให้เคสเยอะขนาดนี้
ฮัลโหล
เคสสี่มันเป็นโปรใช่ไหม
อืม
โปรสั่งจองใช่ไหม
สำหรับใช่ค่ะลูกค้า
ถ้าเรามาซื้อหน้าร้านเราก็จะไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้า
ท่านมาซื้อหน้าร้านได้แค่เคสอันไหนอะ
อันนี้มัน
ได้แค่เคสสีฟ้าค่ะ
เคสสีฟ้า
อันนี้พอดีเราสั่งจอง แล้วของเพิ่งมาวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้รุ่นแรกเลยไหม
เพราะว่าเมื่อวานเพิ่ง
หรือว่ามันมีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ตัวไหนคะ
ตัวเนี้ย
ถ้าซีรีส์ X มันมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าตัวที่คำว่าใช้คำว่า FE มันเพิ่งเข้ามาเป็นตัวนี้ตัวแรก
อ๋อ ตัวแรก
ใช่
แล้วของเพิ่งเข้าวันนี้
อันนี้เดี๋ยวหนูขอเครื่องลูกค้านะคะ
อันนี้เรากำลังย้ายเครื่องอยู่นะคะ
อันนี้คือ iPhone
เจ้าของซีรีส์ตัวใหม่ค่ะ แม่ถอยให้ค่ะ
แต่ลูกจ่ายเองนะคะ
<laughs> เครดิตแม่ค่ะ
เครดิตแม่ค่ะ
เครดิตแม่ค่ะ เครดิตคนละครึ่งนะคะ นี่เราอยู่ที่ Banana Boat Seacon นะคะ Banana Boat Seacon Square ซื้อโทรศัพท์ทีไรก็ติดใจแต่ Banana Boat นี่แหละ <laughs>
เฮ้ย
อันนี้พวกแอปธนาคารลูกค้าต้องสแกนหน้าเข้าเอานะคะ
มีธนาคารไหนที่มันเข้ายากแล้วเราต้องไป
กรุงศรี
อะไรนะ
กรุงศรีค่ะ
กระเป๋าล้อลากเราก็ได้นะ
ใช่
อันนี้เราสั่งจองนะ
ออมสิน
ออมสิน
เราสั่งจองเราถึงได้เคสสี
ส่วนใหญ่ต้องไปแจ้งที่ธนาคารถ้าเป็นพวก
ตัวนี้สำหรับ
เอกชน
เป็นเคสติดหลังเวลาตกน้ำมันก็จะลอยขึ้น คู่กับตัวนี้
ออมสินนี่เราก็ต้องไปธนาคารใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลูกค้าจะลองสแกนหน้าเข้าดูก็ได้
มาเจ้าขายิงน้ำตา ตกง่าย
อืม